ได้บ่ฮะเออ
ปลาโค้งปลากินเลย
ปลาลงซะ
พิงพิง
พอตัวปลาลายก็เนาะ
หนีบ่หลาย
ปลาออกมา
เจ้าผมอยู่ใช้จะบ่เห็นปลา
ตั้งช่องมึงเขาเองฝนตกเองบ่รู้
<laughs> เฮาก็คือเดียว ฝนตกแล้วเฮาบ่ออกมา
ก็ยืนมึงไปตีอันนั้นจะได้ใช้ค้าตัวเองนะในข้างเล่ามันกะทีนะ
มีแต่เฮาไปจกตัวนั้นออก ซั่นมันก็บกนะ มันสิเหงื่อตัน ตัวนี้แหละว่าฝนเช้าจังสิมาจกบนแห้งมาตื้มอีกฝนก็ได้
ลองไว้ทางกัน เอาไว้ทาง
ตัวนี้จกแล้วมันบ่ได้เฮาจกไม้นี่ออกแล้ว มัน
ได้แล้วนะพวกนี้
งัดแห้งโพดฮะ
มีดาบ เต็ม
นั่นแหละจังว่าตัวนั้นมันจกง่ายมันหูมัน ใหญ่เนาะตัวนี้หูน้อย ผู้กกพร้าวเจ้าหันดอกเนาะ
ตายแล้วน้ำบกไปเลยมันบ่ได้แช่
มองร้อยเท่านี้ตัว เออซาเราล้นนะ
มันหัว
เออ แม้แต่ปลาเขากันในเงาคำนะ ออกทางนั้นเบิด
น่ะ โอ้มัน
กัดกับบ่อยู่
อืมบ่อยู่แล้ว
งัดบ่ได้
ปลากันยังไป
อ่ามันบ่อัน
น้ำห้วยกำลังมาเอาเว้ย
คนนี้มันก็มาอีกแล้วปลาอยู่ในนี้บัดมันบก
มันเต็มอยู่นี่ ลงมาหน้าพวกลงนั่นนั่น
ในนี้เนาะ
ไอ้น้อง เต็มยังน้อง
เต็มในบ่แม่นน้อง <laughs> สวนแท้ๆยังว่าว่าน้อง
เดี๋ยวน้ำหงนะ
<laughs> ปลาเต็มในน้องแล้ว
น้ำหงนะมันก็ นั่นแหละ
ปลามาแต่น้อง มาเต็มอยู่แถวเดินนี่ว่า
บ่ได้ว่าน้ำท่อแห้ง
ฮะ
ไม่
สิบกอยู่ดอกบัดเนาะ
โอ้กบกเนาะ
ยังคาอยู่วะ
ไม่
ขี้ดินบ่คือไม้
ไม่
ไม้ ไม้ก็ลุบลงเนาะ
ไม่ไหลเข้ามานะ
แต่ บ่แม่นไหลเลยไม่ยันมันแตกลงในนี่เองหั้นนะ
มีไหมใช่ไหม
เออมันแตกงานนี่นะมันกรุบลง ของมาอัดมันคูตะกี้มันแตกน้อยๆนะ
ก็พุด เข้า แม่น มันบกคนงัดหนึ่งหินอ่ะ มาบกเนาะ
หินมีบ่
อืมหินมัน
หินอยู่กี่บ่
หินมาอัดตอน
หินหินแห่นะเนาะหินแห่ก้อนใหญ่เนาะ
ตอนยังน้อยนะบ่แล้วหินก้อนใหญ่หิน
น้ำหินนะพอตันได้วันนี้นะหินน้ำตาลงปลาจังบ่ไปไว้นะ มันไม่อ่าน
อ่าอ่าก็
อี
เอาคนก็
ฮะ
เจ็บย้อนเลยพวกรถจักร
จักรถยังแล้ว
โอ้รถไงยังว่าบ่ปานใดมารถจักรนั้นมัน
กูอยากไป
ถูกลงหันถูกเอา พอจะเป็นฮักหัน
ตัวอยากไปแล้วให้พูดไปนะ
ทำนี่เขาก็ยังแล่นไว้ปลาบ่
แม่
<laughs> มันยังบ่ขึ้นมาทีมาหักษาตัวนี้ย่านมันรอดอันนี้ มันน้ำบกมันหักเห็นอีกแล้ว
พ่อแม่น้ำมันกำลังเริ่มบกนะเนาะค่ะ ตะกี้ท่วมได้นี่
น้ำท่วมสวนกล้วยเลย
ตกกับมาหา
ถือมาไว้ฮัด
ตกกับมาหา
เอาไก่พุ่นไก่พี่เพราะมันนั่น
หาหามันบก น้ำแก้ว อ้ายแล่นโต พี่เต๋อโคปะ